สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงฝรั่งเศสกันดีกว่าครับ เรียกได้ว่ามาพูดถึงเรื่องการเมืองการปกครองเรื่องประเทศอะไรกันแบบนี้บ้าง วันนี้เองเนี่ยผมก็อยากจะย้อนประวัติศาสตร์ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ว่าถ้าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยฝรั่งเศสยิ่งใหญ่มากเลยถูกไหมในยุคล่าอาณานิคมเนี่ยมันมีดินแดนทั่วโลกเต็มไปหมดเลยครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เดี๋ยวนี้เลยจู่ๆอาณานิคมของฝรั่งเศสทั้งหมดเนี่ยจักรวรรดิฝรั่งเศสกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นยังไงครับฝรั่งเศสนะครับผมจะแซงหน้าประเทศมหาอำนาจของโลกอย่างอเมริกาได้ไหมฝรั่งเศสจะแซงหน้าจีนได้ไหมเราลองมาดูกันดีกว่านะครับแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงอาณานิคมฝรั่งเศสเนี่ยไม่ต้องย้อนอดีตกันเลยณปัจจุบันนี้เนี่ยเราคงจะเข้าใจว่าฝรั่งเศสอะเฮ้ยเป็นประเทศที่อยู่แค่ในยุโรปถูกปะแต่จริงๆแล้วนะครับผมฝรั่งเศสเนี่ยมีดินแดนกระจายอยู่ทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือเกาะในทะเลแคริบเบียนในแอฟริกาในมหาสมุทรอินเดียในมหาสมุทรแปซิฟิกคือเรียกได้ว่ากระจายทั่วโลกเต็มไปหมดเลยนะครับก็หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบางที่นะเช่นแบบ French Polynesia French นู้น French นี้ French นั้นอะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นฝรั่งเศสหมดนะครับณปัจจุบันนี้เองก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับผมแล้วก็มีดินแดนอีกมากมายเลยนะครับที่เป็นของฝรั่งเศสเรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของดินแดนทั้งหมดของฝรั่งเศสอ่ะไม่ได้อยู่ในยุโรปครับแล้วถ้าหลายๆคนสงสัยว่าดินแดนพวกนี้มาจากไหนเนี่ยก็มาจากการล่าอาณานิคมนั่นแหละแต่เรียกได้ว่าดินแดนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ประกาศเอกราชไม่ได้เป็นประเทศใหม่ขึ้นมาของตัวเองครับก็ยังคงตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสจวบจนทุกวันนี้แต่ถ้าเรามาดูกันเนี่ยเฮ้ยณปัจจุบันนี้เองอะดินแดนพ้นทะเลของฝรั่งเศสอะก็เหลือน้อยนะครับผมถ้าเทียบกับแบบสมัยก่อนที่เรียกเป็นจุดสูงสุดของการล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสเลยอะอันนี้ก็เรียกได้ว่านิดเดียวเองครับไม่ได้เยอะอะไรเลยแต่ในวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ในสถานการณ์สมมุติกันดีกว่าครับว่าถ้าเกิดอาณานิคมฝรั่งเศสทั้งหมดนะครับผมที่เคยยึดครองมากลับมารวมตัวกันในวันนี้มันจะกลายเป็นสุดยอดมหาอำนาจของโลกคนใหม่ขนาดไหนกันเชียวครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยช่วงที่ฝรั่งเศสเนี่ยมีดินแดนอำนาจมากที่สุดนะครับผมเป็นช่วงหลังจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยทั้งเลบานอนแล้วก็ซีเรียนะก็เรียกได้ว่าเป็นของฝรั่งเศสไปหมดเลยด้วยซ้ำไปหลายๆคนอาจจะไม่รู้ตรงนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยดินแดนที่เป็นของฝรั่งเศสก็จะมีตรงแอฟริกาเนี่ยใหญ่มากๆเลยครับช่วงแอฟริกาเหนือลากยาวมาจนถึงแอฟริกากลางแล้วก็เรียกได้ว่าดินแดนใน Southeast Asia ของเราเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีฝรั่งเศสเป็นเจ้าของเยอะมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่าแต่ไทยเองนะรอดจากการเป็นอาณานิคมของใครมาได้นะเว้ยก็เรียนกันมาแต่เด็กนะครับผมก็แล้วแต่คนจะตีความนะบางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าไม่ดีก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้นเรามาพูดถึงเรื่องของฝรั่งเศสถูกไหมนะครับกลับมาพูดถึงฝรั่งเศสกันต่อดีกว่านะครับผมในช่วงจุดพีคของฝรั่งเศสเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าคือปี หนึ่ง พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ในตอนนั้นเองถ้าเรานับประชากรของคนที่อาศัยอยู่ในอาณานิคมฝรั่งเศสเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ เก้าสิบห้า ล้านคนครับ แต่ถ้าณปัจจุบันนี้เนี่ยทั้งหมดกลับมารวมกันใหม่ จะมีประชากรอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านคนครับ คิดง่ายๆก็ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของโลกใบนี้ครับ จะอยู่ในอาณาเขตของอาณานิคมฝรั่งเศสทั้งหมดเลย แล้วก็ด้วยจำนวนประชากรที่สูงขนาดนี้เนี่ยพวกเขาไม่ได้อยู่ในใจกลางหลักของฝรั่งเศสที่อยู่ในยุโรปเลยนะครับ ในฝรั่งเศสที่เป็นฝรั่งเศสในยุโรปเนี่ยจะมีประชากรที่อยู่เป็นประมาณแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ประชากรส่วนใหญ่นะครับผมก็กระจายตัวกันออกไปนะ มีสองที่ใหญ่ๆก็คือแอฟริกาเนี่ยคิดเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เวียดนามก็คือใกล้ๆบ้านเรานี่เองเนี่ยก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ฝรั่งเศสเองเนี่ยกลายเป็นส่วนน้อยไปซะงั้น จากนั้นเองนะครับผมมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการกลับมารวมตัวกันของอาณาจักรฝรั่งเศสอีก เรื่องราวต่อไปคือเรื่องราวของวัฒนธรรมนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ยเห็นภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางของโลกถูกไหม แต่ภาษาฝรั่งเศสเองเนี่ยก็ถูกใช้กันมากมายมหาศาลเหมือนกันนะครับ สาเหตุที่อังกฤษเนี่ยแบบโอ้ยภาษาใช้กันทั่วโลกเลยก็เป็นเพราะอาณานิคมของอังกฤษนั่นแหละ ฝรั่งเศสเองก็กระจายวัฒนธรรมของตัวเองไปเหมือนกันนะครับ ภาษาภาษาอะไรด้วยก็ตาม ณ ปัจจุบันนี้นะครับผมยังมีมากถึง ยี่สิบเก้า ประเทศเลยที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษา Official เป็นภาษาทางการ แล้วใน ยี่สิบเก้า นั้น สิบสาม ประเทศนะครับ ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาทางการภาษาเดียว แบบที่ไม่มีภาษาถิ่นหรือว่าภาษาอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เพราะฉะนั้นเองภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าศึกษามากๆเลยนะ แล้วตัวของผมเองเนี่ยก็อยากจะพูดฝรั่งเศสเป็นมากๆเลยเหมือนกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเป็นภาษาที่พูดออกมาแล้วมันแบบไพเราะมากเลย มันน่าฟังมากเลยอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยอยากจะเรียนเหลือเกิน ตัวของผมเคยเรียนเยอรมันมาแล้ว แต่ก็ยังพูดไม่ได้ แล้วก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนด้วยตอนนั้น แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปเรียนใหม่นะ อันนั้นก็จะเป็นแบบแนวแบบดุๆดันๆแข็งๆหน่อยถูกไหม ฝรั่งเศสจะดูแบบเป็นกลอนเลยอ่ะ เหมือนพูดเหมือนพูดกลอนออกมา ชอบมากฝรั่งเศสเนี่ยอยากมีโอกาสไปเรียนเลยนะครับ แล้วก็ในจักรวรรดิฝรั่งเศสเนี่ยในอาณานิคมฝรั่งเศสทั้งหมดนี้นะครับผมถ้ารวมกันแล้วเนี่ยหุยท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมจะมีประชากรเนี่ยมากถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่ยังคงพูดฝรั่งเศสได้คล่องปรือคล่องปรือนะ จากนั้นเนี่ยภาษาที่รองลงมาก็จะเป็นภาษาอาหรับิกนะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด และเวียดนามเนี่ยก็ตามมาเป็นอันดับสาม แล้วก็จะกระจายกระจายกันออกไปเป็นหลายๆภาษาครับ เรื่องต่อมาที่น่าสนใจก็คือเรื่องของศาสนา ศาสนาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความหลากหลายค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ศาสนาที่มากที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นอิสลามนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย ตามมาด้วยศาสนาคริสต์ที่สองเนี่ยมากันที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พุทธอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นความเชื่ออื่นๆไปเนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยนะครับ ก็ เอเธียส นั่นเอง ต่อจากนั้นมีเรื่องอะไรอีกศาสนาไปแล้วประชากรไปแล้ว ภาษาก็พูดไปแล้วนะครับ เรามาดูเรื่องเมืองกันบ้างดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าแม้ว่าปารีสเนี่ยจะเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็เป็นเมืองที่แบบเฮ้ยดูจะแบบมีประชากรเยอะสุดๆเลยถูกไหม แต่สำหรับอาณาจักรฝรั่งเศสนี้เองเนี่ยนะครับจะบอกให้เลยว่า No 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 ไม่ใช่นะครับ ปารีสไม่ใช่เมืองอันดับหนึ่งของจักรวรรดิฝรั่งเศสนี้นะครับผมแต่อาณาจักรนี้นะครับจะมีเมืองที่ใหญ่ที่สุดก็คือโฮจิมินห์ในเวียดนามนั่นเองมีประชากรอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคนครับปารีสเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ แล้วอันดับสามก็จะเป็นคาซาบลังกาอยู่ที่ หกจุดแปด ล้านเท่ากับฮานอย หกจุดแปด ล้านเหมือนกัน ส่วน จี ดี พี เนี่ยเราบวกลำบากนะครับ เพราะว่าดินแดนของฝรั่งเศสเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยเอาข้อมูลจากที่เคยบวกเอาไว้ในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับผมโดยก็บอกว่าในตอนนั้นเองเนี่ยฝรั่งเศสมี จี ดี พี อยู่ที่อันดับเจ็ดของโลกนะครับผมแล้วถ้าบวกเพิ่มขึ้นมาจากอาณานิคมทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นมาเป็นอันดับสี่นะครับก็ยังแพ้ญี่ปุ่นแพ้จีนแล้วก็แพ้อเมริกาอยู่ดีต่อมาเนี่ยเรามาฟังเรื่องที่ทุกคนอยากรู้กันดีกว่านะครับก็คือเรื่องการทหารจริงๆฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นกองทัพที่ใหญ่มากๆอยู่แล้วนะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดใน อี ยู เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วบวกเพิ่มขึ้นมาด้วยเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับเพราะว่าของจริงเนี่ยก็อยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่ดีนะแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบประเทศนะที่มี Aircraft Carrier เป็นประเทศที่ครอบครองนิวเคลียร์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเรือดำน้ำนิวเคลียร์อีกเต็มไปหมดเลยแล้วแบบว่าเรื่องทหารก็คงไม่ต้องนับนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีคลังอาวุธนิวเคลียร์อยู่ที่อันดับสามของโลกนะจากการประมาณการเอาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เหลือเฟืออยู่แล้วนะจะบวกอะไรเข้ามาด้วยก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าจริงๆจักรวรรดิฝรั่งเศสเนี่ยอาณาจักรฝรั่งเศสเนี่ยก็มีใจกลางหลักของทหารนะอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสหลักอยู่ดีนะครับแม้ว่ากำลังพลจะกระจายอยู่ที่อื่นเนี่ยแต่อาวุธของจริงอยู่ที่ฝรั่งเศสครับแต่เรามาดูเรื่องจำนวนทหารหน่อยก็ได้นะครับก็ถ้ารวมกันทั้งหมดเลยนะฝรั่งเศสนะครับผมจะมีทหารที่เรียกได้ว่าเป็น active duty ก็คือเป็นทหารที่ทำอาชีพทหารอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าต้องเรียกมาตอนเกิดสงครามก็คือเป็นทหารมาเป็นทหารนะอยู่ประมาณสองล้านหนึ่งแสนคนซึ่งเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในโลกเลยแล้วก็เรียกได้ว่ามีกำลังสำรองเนี่ยที่เรียกมาได้อีกประมาณสามล้านแปดแสนคนนะครับรวมกันเนี่ยก็เกณฑ์ทหารกันมารบได้เกือบหกล้านคนเลย ห้าจุดเก้า ล้านคนก็คือเยอะมากๆจริงๆนะครับแต่แบบว่านิวเคลียร์เนี่ยกำหนดทุกอย่างครับในสงครามณปัจจุบันนี้และฝรั่งเศสก็มีเยอะด้วยครับก็บอกกันเลยว่าจริงๆก็อยู่ที่นิวเคลียร์นั่นแหละวัดกันนะครับผมต่อจากนั้นนะครับมีอะไรน่าสนใจอีกเกี่ยวกับเรื่องราวของอาณาจักรฝรั่งเศสถ้ามันกลับมารวมตัวกันเรื่องต่อไปก็คือเราเนี่ยได้บอกแล้วว่าเราวัดตอนจุดพีคสุดถูกไหมของอาณานิคมฝรั่งเศสเนี่ยแต่จริงๆนะครับผมมีช่วงเวลาหนึ่งครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็เคยครอบครองดินแดนในอเมริกาส่วนใหญ่มากๆเลยนะครับผมในฝั่งของฝั่งตะวันตกเนี่ยเยอะมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่าแทบจะนับอเมริกาไปด้วยเลยด้วยซ้ำนะครับผมถ้าเราเกิดเอามาใส่รวมเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าอาณานิคมฝรั่งเศสตั้งแต่แบบอดีตถึงปัจจุบันที่เคยมีมาทั้งหมดเลยนะไม่ได้รวมแค่จุดพีคนะแต่เอาทั้งหมดที่เคยนับมาเลยเอามารวมกันนะอาณาจักรฝรั่งเศสจะกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม คือเรียกได้ว่าแซงหน้าอเมริกาแซงจีนไปหมดเลย ก็ต้องแซงอเมริกาดิวะก็มีอเมริกาอยู่ในนั้น ก็เหมือนเป็นอเมริกาแล้วก็บวกด้วยอาณานิคมฝรั่งเศสเดิมเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกนะก็ยิ่งเวอร์วังอลังการเข้าไปใหญ่เลยครับก็เรียกได้ว่านี่แหละครับผมคือเรื่องราวว่าถ้าเกิดอาณานิคมฝรั่งเศสกลับมารวมตัวกันในวันนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเลยครับบอกกันเลยว่ากลายเป็นมหาอำนาจแห่งโลกอย่างแน่นอนนะแล้วก็เรียกได้ว่ากำลังทหารเนี่ยก็เกรียงไกรสุดๆด้วยเลยใครเป็นแฟนสงครามเนี่ยใครเป็นแฟนประวัติศาสตร์ก็ขอทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยการฝากช่องนะครับผมนอกจากช่อง Mystery World แล้วเนี่ยเราก็มีช่อง History World นะครับผมให้ท่านผู้ชมไปฟังกันด้วยครับก็เป็นช่องที่เราจะมาเล่าเรื่องราวมาคุยเรื่องประวัติศาสตร์โลกใบนี้กันว่าเป็นยังไงกันบ้างยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้เรื่องราวของเราจบลงแค่นี้กับรายการ Mystery World โลกปริศนาของเรานะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรรอฟังได้เลยวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดี